ฉีกกันพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับเมื่อนี้ได้อัน ขาหมูพะโล้พี่น้องขาหมูพะโล้ขาใหญ่ๆพี่น้องนี่ ขาใหญ่มากนี่ แซ่บๆพี่น้องมาตอนพี่ตอนน้องสุภุสกลมีคากิด้วยนะนี่ มีคากิน้ำพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆมันเพิ่มไขมันน้ำกันพี่น้องต้มไปเปื่อยครับพี่น้อง พะโล้ต้มไปเปื่อย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดตามมาเอง เปรี้ยวๆเผ็ดๆน้ำลายแตก แซ่บ คากิ ขาจักมันเลยพี่น้อง <laughs> คากิเจียวเอิญ คือขาจักหมู น้ำจิ้มแซ่บแห้ง สมๆเผ็ดๆพี่น้อง เบิ่งสีน้ำจิ้มค่ะ เป็นตาแซ่บปะ กินผู้เดียว หมูอ้วนไม่ให้กินหรอกเพราะว่าอ้วนแล้ว พักนอกเนี่ยแอม สิเก็บมาหมดก่อน ร้อนๆพี่น้อง ร้อนดีมาก ฉีกกันพี่น้อง นี่ครับ กระเทียมไม่ได้มาแอมนะเพราะว่า ตำกระเทียมเสียดายแล้ว ขาหมูเปื่อยๆน้ำจิ้มแซ่บๆ แซ่บแห้ง หนังมันเปรี้ยว หนังหมู จุก กินหนังกันแล้วกันพี่น้อง กินเบิร์ดนี่ขอชิอ้วนปะ ผักขัดเปื้อนหมด เอาออกกัน น้องหมู อิ่มแบบพี่น้อง กินเมื่อวานแล้วหลายพัน ขาบางไง แซ่บ แล้วไปกินกับข้าวยังมาแล้ว คลิปนี้กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามเราชมกดไลค์ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ข่อย ขอให้หมูเจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนครับพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ มาเที่ยวจันทบุรีนะบ้านยาย